เชื่อเถอะว่าการรบครั้งนี้ไทยเราจะยังต้องสูญเสียกำลังพลอีกเยอะ สิ่งที่ทบไทยทำได้แย่มากในรอบนี้แย่จัดเลยก็คือเรื่องของการควบคุมวินัยการใช้สื่อโซเชียลมีเดียคือมันแย่ตั้งแต่ระดับเล็กระดับกลางไประดับใหญ่เลยแย่ทุกองคาพยพไปเลยผมพูดตรงๆไม่กลัวโดนโทรมาด่าด้วยเอาจากระดับกำลังพลที่ปฏิบัติงานหน้าแนวก่อนเลย กำลังพลที่ปฏิบัติงานหน้าแนวก็คือมีพฤติกรรมบางส่วนนะบางส่วนมีพฤติกรรมที่ว่าถ่ายรูปภูมิประเทศให้ติดภูมิประเทศจากที่ตัวเองอยู่นะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าการเล็งสกัดกลับนะคุณแล้วเป็นยังไงโดนสกัดย้อนกลับดิ หรืออันนี้เลยสดๆเมื่อวานเลย
แจ้งลูกๆมัจจุราชเดี่ยวนะครับ ตอนนี้บินผ่านหลังพยัคฆ์แล้วบินผ่านหลังพยัคฆ์แล้ว
เนี่ยไลฟ์สดขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นไงลูกคอลงตุ้มผบช.ก็เตือนกันปากเปียกปากแฉะว่าอย่าทำนะแต่ก็ไม่นำพาครีเอเตอร์มือใหม่นะเงินมันหวานเงินมันหอมแต่ว่าชีวิตช่างแม่งมันก่อนอืมนอกจากกำลังพลหน้าแนวแล้วคนที่อยู่หลังแนวก็มีผลเหมือนกันนักข่าวสายทหารอาวุโสคนหนึ่งนะครับอืมลงข้อมูลรัวๆเลย ลงทั้งว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่คือพยายามแสดงตัวว่าเป็น insight รู้ข้อมูลก่อนคนก็มาติดตามได้อะไรได้เหรียญที่มันแย่คือโพสต์เนี้ย อันนี้คือบอกภารกิจตรงๆเลยให้อีกฝั่งเข้ามาดูอีกฝั่งมันเข้ามาดูอยู่แล้วคุณเชื่อผมเถอะพออีกฝั่งเข้ามาดูเขาเห็นเขาก็สามารถไปปรับแผนรับมือกับเราได้นะครับอันนั้นคือคนนอกนะไม่ใช่คนในแล้วถ้าเอาเป็นระดับโซเชียลมีเดียเพจใหญ่ๆของช่องทหารนะมีอะไรก็มีอย่างนี้ครับ คือเราก็เตือนเรื่อง OPSEC ให้กับกำลังพลให้กับประชาชนนะว่ากรุณารักษาความลับอย่าถ่ายภาพทางทหารอย่าลงภาพทางทหารกรุณาช่วย OPSEC กันด้วยนี่ลงรูปนี้เลยซึ่งเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับเซ็นเซอร์หน้าให้เรียบร้อยแล้วแต่คุณดูที่ธงนะไม่ได้เซ็นเซอร์ธงมันบอกหมดเลยว่ามีหน่วยอะไรอยู่บ้างรบพิเศษทั้งนั้นเขมรเข้ามาดูเขาก็เอาไปปรับแผนรับมือต่อได้เป็นไงวันถัดมาสี่เคสดำเขมรมันไม่ได้โง่นะคุณมันก็แกะรอยจากข้อมูลเล็กๆน้อยๆอย่างที่เราทำกับเขาแหละเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่าถ้าเราควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้นะครับเราก็จะมีการสูญเสียเพิ่มขึ้นอีกเยอะการทำงานของเจ้าหน้าที่หน้าแนวก็จะยากขึ้นอีกเยอะนะครับการโพสต์อย่างเงี้ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับโพสต์ปุ๊บได้อะไรมาได้ยอดได้ยอดแล้วก็ได้ผู้ติดตามผู้ติดตามเยอะๆก็ได้รายได้หรือถ้าเป็นกรณีที่เป็นเพจทางการก็ไม่ได้รายได้ก็ได้คำชื่นชมจากผู้บังคับบัญชาแต่เราต้องแลกกับอะไรอ่ะเราต้องแลกกับความปลอดภัยของกำลังพลที่อยู่หน้าแนวผมไม่ต้องพูดมากนะเมื่อวานเนี่ยเป็นเคสที่เราเห็นได้ชัดอยู่แล้วสี่เคสดำจากภาพภาพเดียวเนี่ยคือคุณจะบอกไม่มีผลไม่ได้นะคุณเชื่อผมเถอะขนาดเรายังทำอย่างนี้เขาเลยเอาเขาถ่ายรูปอะไรหลุดมาเราไปสกัดย้อนกลับว่าอันนี้คือหน่วยอะไรปรับแผนรับมือถูกคิดว่าเขาจะทำไม่เป็นเหรอทหารฝั่งนั้นก็ส่งคนมาเรียนที่โรงเรียนเสทบของเราเหมือนกันนะคุณฝากไว้ให้คิด